สวัสดีครับพี่น้องปองไปสวัสดี เอฟ ซี สุภูสุคนครับผมศักรินทร์ บักขามเปียกรายงานตัวครับผมสวัสดีครูอ๊อฟฟี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองไป วันนี้ก็ที่เขาในเมืองอุบลพี่น้อง ไปซื้ออุปกรณ์เครื่องมือซ่อมรถ สิเป็นช่าง อยากเป็นช่างซ่อมรถ
อยากใส่วิชาที่เรียนมา
เรียนมาปีเที่ยที่จบปวสพี่น้องเอ้ยเขาเรียนกันสองสามปีจบแต่ของมาเรียนอยู่สี่ปีห้าปีคน ก็เลยอยาก อยากเอาข้อมูลจากของที่เราเรียนมานะครับ แต่ที่เรียนจบเอามาใส่มือกันหน้ามา ทบทวนเพิ่นทบทวนวิชาเออ
เล็กๆน้อยๆ
เออ
เป็นรายได้เสริม
เขียดจอกจอกแจ๊กแจ๊กพี่น้อง
ได้หาได้ซิปก็เอานะคะทุกคน
ยุคนี้ยุคเก็บเล็กผสมน้อย ยุคค้าขาย
ดูค่ะ
ค้าขาย
ขายเบิร์ดแล้ว
ของ ขายไปแล้วของมีค่าขายไปแล้วยุคนี้อืม ยุคค้าขายขายดีของมีค่าของดีๆขายไปแล้ว อืม
ฝนกระตกสู้ทางโอโอระวังค่ะเป็นจังไดแน่นอค่ะฝนตกบอทั้งอุบลนะคะตก หนึ่งอาทิตย์ละค่ะบ่ได้เฮ็ดหยังหยังกับบ่ได้กรีด ต้องหาแนวอื่นเสริมไปนำ
หลังจากเกี่ยวหญ้าให้งัวเลี้ยงงัวแล้วก็ ซ่อมรถนำเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดได้ ต้องหาแล้วครับ ถ้าไม่หาก็ไม่มีกิน
เก็บเล็กผสมน้อย
ถ้าไม่หาก็ไม่มีเก็บ อ่ะพี่น้อง
มื้อนี้จิจิจะไปซื้ออุปกรณ์อยู่ไสแน่เนาะค่ะ
จะไปซื้ออุปกรณ์อยู่ดูโฮมนะครับหรืออุบลวัสดุเก่า
ดูโฮม โอนวัสดุค่ะ
ดูโฮมทุกวันนี้เป็นดูโฮมแล้ว
โอเคค่ะ เจอกัน
เอาพี่น้องฮอดแล้ว มาเลือกชุดบล็อกนะครับ ใส่ชุดนี้ หนึ่งชุด ชุดบล็อก พันสองร้อยเก้าสิบบาท เดี๋ยวต้องซื้อตัวที่กับหกเหลี่ยมลืมหกเหลี่ยม ชุดหกเหลี่ยมนำ ขาดไม่ได้ชุดหกเหลี่ยมครับพี่น้อง ได้ครับ
ไปใส่นะพี่น้อง หายวับ สร้างไง
สร้างไง
สร้างไงแล้วเนี่ย เรียนมาแต่เป็นบ่าวน้อยตอนนี้เป็นบ่าวใหญ่ <laughs> ก็เลยเอิ่นสร้างใหญ่ เอาอุปกรณ์เยอะเลยค่ะทุกคน
หกเหลี่ยม ต้องใช้ต้องได้ใช้ อันนี้เป็น
เห็นอยู่บนรถน่ะ ของใคร
เบอร์แปดตัวนั้นเบอร์แปด สิบสอง สี่
นี่เป็นเถ้าแก่นี่ก็หลายเติบนะคะ อุปกรณ์
เยอะ
อีกเยอะ
อีกเยอะ
<laughs>
ซื้อไปเก็บไว้ที่บ้าน
อย่าไปซื้อไปเก็บแม่ล่ะซื้อไปซ่อม
ลูกให้แม่ถามเนี่ย
ครับ
อัน อันเป็น คือจังสีนะแต่ว่ามันเป็นสีดำนะพวงสีดำ
นี่เลยครับ นี่ครับ
ต้องถามว่าแม่จะไปเฮ็ดหยังบ่
อืมหลายสุด
แม่นบ่ <laughs> แม่จะเอาไปเฮ็ดหยังคะ
แม่จะไปเอาให้เขาเขาบอก เขาไปหมุนไอ้น็อตไอ้ ไอ้เครื่องตัดหญ้านะ
อ๋อ เอาไปหมุนน็อตเครื่องตัดหญ้าคุณ
มันหลายโผดเลย
มันหลายโพด <laughs>
แต่ว่ากาวพวกกาวปลายางเราต้องซื้ออยู่ตลาดเยอะ แผ่นปะยาง
เออลูกค้าเฮานี่ล่ะ นี่เป็นชุดจังซี่ ครับมานี่ล่ะถ้ามอไซค์ก็เอาซ้ำกันก็อยู่แล้ว
ชุดบล็อกชุดหนึ่งพี่น้อง อันนี้ของเมาส์กับนี่ของครูอ๊อฟนั่นนี่
เอาไว้แพ็คของค่ะ
ไม่ใช่เกิด
แม่ค้าออนไลน์ ขายกาแฟลดน้ำหนักค่ะ กับโปรตีน สนใจสั่งได้เด้อค่ะ
ส่วนอันนี้ของช่างนะครับ
ของช่าง
อันนี้ของช่าง เครื่องมือนี้ของช่าง
<laughs> มีหลายอาชีพแฮง
ต้องเฮ็ดได้หลายพี่น้อง ให้ดันบ่พอกิน
พ่อพ่อบ่พ่ออยู่บ่พ่ออยากนะคะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
อืม
หาไว้ซ้ำยังมี กำลังนะคะ
ไปเราไปซื้ออุปกรณ์ ปั๊มน้ำต่อ
ปั๊มน้ำค่ะ เครื่องกรองน้ำได้ไหมเนี่ยไปค่ะอ้าวฮอดแล้วค่ะ โอ้จากอุบลอ้อมเดชอุดม <laughs> เขาสิรินธร แล้วจากนี้ก็สิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวต่อเด้อค่ะ อ้าวเฮ็ดหยังเนาะคุณตาฮอดแล้ว
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว
อุบลพิบูลเดชอุดม <laughs> สิรินธร
ได้ยังเนี่ย
อืม
เหลือ เหลือปั๊มลม กับตู้เชื่อมยังบ้านฮอด นะครับ ก็ได้นี่นะโอ้นี่ก็รู้ตัว
กับ กับกับแก้ม
กับแก้ม
กับแก้มช่างนะคะ เครื่องมือ
เนี่ย
เครื่องมือหน่อย
ซ้ำนี่ เก็บเล็กผสมน้อยครับ เอาเล็กๆหน่อยๆคือเก่าแล้วพี่น้อง
ฝากไปเกี่ยวหญ้าได้ป่ะนี่วะติ
นี่อย่างไร มีเจ้าใหญ่หัวกัน นะสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไป มาหลายอย่างเติบอยู่ดอก แต่ขาดความร่มกับ ตู้เสื่อมนะครับเดี๋ยวต้องยังไปเอาเพราะว่านัดเข้าไปเข้าไปต่อนุปสัน ก็เลย ต้องกลับมาบ้านก่อนนะครับ อ่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ สู้ ไปนำกันละ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ผมก็ กับลาพี่น้องไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ่มีหยังหลายพี่น้อง สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ